เน็ตกับรุดดีดีพี่น้อง โอ้ ข่อยนายในเฟซบุ๊กข่อยแล้ว ข่อยอิสระนายอิสระเบื่อเฟซบุ๊กเน็ตข่อยแล้วมันหลุดดีหลาย นี่ก็รุดดีดี <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับลูกโอ้ย นักฟุตบอลหน่อยพี่น้อง นักฟุตบอลหน่อย พามาชม ข้างบ่พี่น้องเน็ตข้างบ่ ลมมันพัดแห้งกับข้างที่อยู่ในเฟซบุ๊กก็ได้โอ้ ขี่ไล่ครับเว้ย ลมพัดกับข้างขี่ไล่ครับพี่น้อง มาหรอไปเน็ตเข้ามาหรอบ่พี่น้องมาหรอไปนี่ มันลมแรงช่วงนี้สัญญาณมันเลยพัด <laughs> สัญญาณมันเลยพัด พัดวีวี สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ข้างหนึ่งสองเรียบร้อย
เทพื้น
แล้วเทพื้นบอก
เข้าแค่พื้นแล้วก็เทพื้น
ตวนบอก
เทพื้นก็อีกประมาณ2-3 มื้อครับผม
เพิ่นมันอยู่ประเทศเพิ่นใช้เวลาเทศอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์เทพื้น
เทพื้นเพราะว่าต้องรอแผ่นพื้นมาก่อน
อ๋อสองรอบแผ่นอัน เน็ตมาหรือยังสัญญามายัง สัญญามาหรอพี่น้อง มาเบามาหลวดบอบิ๊กได้หลักคิดคติชอบฟังมากครับว่าซั่น เฮาก็เว้าให้ได้ข้อคิดเนาะเว้าให้ได้คติเนาะเพื่อน เพื่อนนะ เพื่อนนะพูดนะ กิโลหนึงเพิ่นเฮียนก็ได้ เว้าบ่เว้าได้เงินได้คำก็เว้าโลดพี่น้องข่อยบ่ซีเรียสดอก ออฟฟิศและบ้านใหม่มีผลกระทบจากแผ่นดินไหวไหมบอสไม่จ้า มันไม่มี ค้างไปยังช่วงมันลม แล้วมันสัญญามันก็เลยหาย มันล่มสัญญามันก็เลยหายพี่น้อง ตั้งแต่แผ่นดินไหวมามันค้างค่ะน้องบิ๊ก <laughs> บอมันเกี่ยวกับลมมันเกี่ยวกับแผ่นดินไหวดอกสัญญาณน่ะ สัญญาณไม่เกี่ยวกับแผ่นดินไหว มันเกี่ยวกับลม ไปลูกไปไปไป ไปไปไป เอ้ยน้องหมา บรรยากาศ บ้านห่างจากเซ็นทรัลแค่10 นาทีเองไปเซ็นทรัลก็ง่าย มันอยู่ชานเมืองไงเราอยู่ชานเมือง ชานเมืองกับขี่ไปนี่กับแม่นนี่ไปฟินขับกับไปทางนี่แหละพี่น้อง ฟินขับพี่บ้านฟินแลนด์อะไรกับไปทางนี่แหละ ฟินขับของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ บรรยากาศทุ่งนาดีดี บรรยากาศทุ่งนา เพื่อนสร้างหลายกันล่าง ถ้าใครติดตามจะรู้ว่าผมก็เป็นอย่างนี้แหละก็ไลฟ์สดอย่างนี้มาโดยตลอดอยู่แล้วก็ไลฟ์สดมาอย่างนี้มาโดยตลอดอยู่แล้ว ก็เป็นนักไล่ไหม เขาเป็นนักไล่เลยพี่น้อง นักไลฟ์สด ตดก็ไลฟ์ กินข้าวก็ไลฟ์ พาชมบรรยากาศ คันข่อยร้องเพลงข่อยก็ร้องเพราะได้ดอกพี่น้องข่อยร้องเพราะได้โดนดอกคันข่อยเบ้าเนี่ยข่อยเบ้าได้สุดพลังทั้งนั้นล่ะ พูดได้สุดพลัง โอ้ยขั้นหืม สงสัยน้อง ต้นไม้ข้างหลังก็บริตัดเด้ ต้นไม้ยังหมดทุกต้นเด้เนี่ยบริตัดต้นไม้เด้พี่น้องย่างหมดทุกต้นเด้ ยังเหมือนสุดต้นนะบอกไว้ก่อนต้นไม้เนี่ย บรรยากาศดีมากบอกเลยหลังบ้านค่อยนี่บอกเลย ค่อยบอกเลยบรรยากาศหลังบ้านค่อยนี่ ต้นไม้ค่อยไปตัดจะต้นเด้ต้นไม้ย่างหมดเด้นี่ FC ว่าจะตัดด้วยนะต้นซ้ำซากับไปตัดจงไว้เหมือนเลย จงไว้ ทำไปต้อนรับ FC แหละไม่มีอะไรมากหรอกค่อยก็อยู่ใน FC อ่ะพี่น้องค่อยจะเฮ็ดให้ผู้ใดอยู่ FC มาหยามมาเที่ยวหาเขาก็ต้อนรับ FC ทำไปให้ FC มาเยี่ยมมายามเพิ่นก็จะได้มาเที่ยวหา มากินข้าวแลงมากินข้าวบ่ายน้ำตัว FC แฟนคลับก็ได้เนาะ พี่บ้านฟินแลนด์อยู่บ่มื้อนี้แม่ๆสิไปเฮ็ดน้ำเด้อก็มาตัวบัดนี้ กับว่าไรมาหยังมาต่อสู้กันอยู่นี่เฮามากิน เหล้ายาป่าปิ้งอยู่นี่ ธรรมชาติรังสรรค์พี่น้อง ต้นไม้ต้นไร อันนี้บ่เอาออกเลยเสียดายจงกันหมดเลย จงไว้ทุกต้น ไม่ตัดนะ ทำสายใหญ่ยังไม่ตัดเลยทำสายใหญ่นะ เนี่ยหลังบ้านเราก็จะมีร่มไม้อย่างเงี้ยนะ เนี่ยเป็นต้นแบบนี้เลยต้นดอกจานเนี่ยนี่ ไอ้ต้นดอกจาน อันนี้ก็จะเป็นทุ่งหน้าข้างหลังก็จะเป็นสวนมองนั่นมองนี่มันจะวันต้อนรับ FC ต้อนรับแฟนคลับ เอ้ยอีหล่า กางเกงในบ่ได้ซักบ่จ้าสงสัยคือเป็นขึ้นล่างก็เลยว่าเป็น ขั้นหำ เนี่ยซ้ำซา นั่งเล่นชิวๆ FC เรามาแล้วก็มาปูสาตรงนี้เนาะ FC เรามาแล้วก็มาตรงนี้ได้หมดเลย ตัวนี้จะปรับใหม่ ไปดูมาแล้วไปดูที่จัดสวนมาแล้วไปหาอยู่ได้มันบอกคาบอสว่าท่าน มาหาได้อยู่ก็เฮ็ดไปตลาด FC ล่ะ ถ้ามาตลาดแฟนคลับแฟนเพลงน่ะล่ะ ถ้ามาตลาดแฟนคลับแฟนเพลงนี่ล่ะ ต้นบักไงนึงเนี่ยต้นบักใหญ่เลย อันนี้ก็ต้นยูคา แมนมดด้วยนี่ยูคาเนี่ยใช่หมดนั่นนี่ ต้นดอกจานพ่อใหญ่สิงห์สามารถปลูกเวลาบานงามคักว่าสันใช่ ต้นดอกจานพี่สิงห์ อ้าวดอกจานมันบานย่ำไหน บานย่ำนี่บอพร้อมดอกคูณบอ หรือบอ หรือบอแมนบอ พร้อมดอกคูณบอพี่น้อง ต้นใหญ่ก็สิกลัวล้ม บ่ล้มดอกมันอันนี้อยู่เฮาห้านกิ่งมันเอาห้านกิ่งมัน ห้านกิ่งมันเอาจ้าห้านตรงนี้มันเนี่ยขอบมัน ก็สิทับอย่ามันทับเงี้ยสิ คันล้มอีดีก็ทับอยู่แหละแต่ว่าก็สิห้านกิ่งเอา ห้านฟังนี่ โอ้ยมันบ่ใหญ่ปานนั้นมันบ่ใหญ่เพราะสิล้มมันเป็นเตี้ยมันเป็นสั้นๆบ่ใหญ่เพราะสิล้มอย่างเงี้ยดอก นั่นล่ะข่อยก็บอกอยู่ว่าเล่น Facebook เล่นหยังนั่นได้เงินได้คำ FC ข่อยนั่นเขาได้เงินกันเบิด เขาได้เงินกันหมดเด้ FC ผู้ใหญ่ฟินแลนด์อ่ะเขาไม่ใช่ว่าเขาจะมา เล่นเสียเงินอย่างเดียวเด้ เขาได้เงิน ได้คำ เดี๋ยวละ4-5 หมื่นเขาก็เอาเด้ FC ผู้ใหญ่ฟินแลนด์นั่น